ปวด ปวดหลังปวดสะโพกนะคะร้าวลงขาแล้วก็
อืม อือฮึ
ชา
ชาด้วย
ชาด้วยค่ะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงไหม
กล้ามเนื้อยังไม่อ่อนแรงแต่ว่ากล้ามเนื้อเริ่มเริ่มจะไปอะค่ะ
ครับ อะฮะ
มันมันจะนิ่มไปหมด
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งที่น่าจะไม่ค่อยได้เจอบ่อย ก็คือเป็นเคสที่ไม่ได้เป็นที่กระดูกเอว ไม่ได้เป็นที่กระดูกหมอนรองกระดูกเอว
ค่ะ
แต่เป็นที่แบบข้อต่อกระดูกสะโพกเสื่อม สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ตุ๊นะครับ ซึ่งเป็นคนไข้ที่มีอาการเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกเสื่อม กดทับเส้นประสาทนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งเคสที่อยากให้ทุกคนได้ฟังนะครับ พี่ตุ๊ครับมีอาการยังไงบ้างครับ เดี๋ยวลองเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อ เริ่มจากการเป็นโรคประจำตัวค่ะเป็นเอส
ครับ
แอล อี
อืม
ซึ่งจะต้องทานยากดภูมิหรือสเตียรอยด์เนี่ยค่ะ
อืม
ทานมาเจ็ดปีจนข้อต่อสะโพกเสื่อม
อ๋อ
เอ่อ
คิดว่าการเสื่อมมันน่าจะเกิดจากการกินยาปฏิชีวนะต่อเนื่องยาวๆอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วเป็นไงต่อนะครับ หลังจากที่แบบกินยาปฏิชีวนะไปแล้ว
ก็ทานมาเจ็ดปีนะคะ
อะฮะ
ซึ่งคุณหมอก็เตือนอยู่ตลอดว่า
ครับ
ยาตัวเนี้ยจะทำให้อ่าจะมีผลข้างเคียง
อืม อืม
เยอะแยะมากมายเลย
อืม
นะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับข้อต่อกระดูก
อืม
ก็ทาน
ซึ่งถ้าเกิดกินนานอาจจะมีปัญหากระดูกเสื่อมได้แน่นอน
แน่นอนค่ะ
อะฮะ กินมา เจ็ด ปีก็เลยเกิดภาวะกระดูกข้อต่อเสื่อม
ใช่ค่ะ
เป็นอาการแบบไหน
พอก้าวขาเนี่ยมันมีเสียงดังกรึบ
อ่า ปวดตรงไหนครับพี่ บริเวณที่เป็น
ตรงตรงตรงสะโพกเลยค่ะ
เป็นสองข้างหรือข้างเดียว
ตอนแรกเป็นข้างเดียวค่ะ
อะฮะ
แต่ด้วยความที่เอ่อพออีกข้างหนึ่งที่มันไม่ปวดอ่ะเราจะไปใช้น้ำหนักกับข้างนั้นหมด
อืม อ๋อ อา ๆ ๆ
อีกข้างหนึ่งก็เลยเสื่อมไปด้วย
ก็กลับมาเป็นอีกด้วยกัน
ค่ะ ตอนนี้กลายเป็นว่าเสื่อมทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างเลย
คุณหมอบอกว่าจะต้องผ่าตัดทั้งสองข้าง
อืม
ตอนนี้ผ่าตัดไปแล้วข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง
แต่มันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามัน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 หายเป็นปกติ
อืมอืมอาการที่พี่เป็นก่อนจะผ่ามีอาการยังไงบ้างครับ
นะคะ
ปวดยังไง
ปวดปวดหลังปวดสะโพกนะคะร้าวลงขาแล้วก็
อืม อือฮึ
ชา
ชาด้วย
ชาด้วยค่ะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงไหม
กล้ามเนื้อยังไม่อ่อนแรงแต่ว่ากล้ามเนื้อเริ่มเริ่มจะไปอะค่ะ
ครับ อะฮะ
มันมันจะนิ่มไปหมด
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเวลาเดินอะ เดินด้วยตัวเองได้ไหม
โอ้ช่วงหลังก่อนผ่านี่คือเดินแทบไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
เดินแทบไม่ได้เลย
อือฮึ
จนมันปวดไม่ไหวละ
อะฮะ
ยาแก้ปวดก็ตอนนั้นใช้แบบชนิดรุนแรงละ
ครับ
แล้วก็มีอาการแพ้ยาแก้ปวดชนิดรุนแรงด้วย
อืม
ก็เลยตัดสินใจผ่าตัด
ก็เลยต้องผ่า
ผ่าตัดข้างขวาก่อน
ครับ
คุณหมอบอกว่าจริงๆเป็นข้างซ้ายมากกว่า
อือฮึ
แต่เขาเห็นว่าเราปวดข้างขวามากกว่า เขาก็เลยผ่าข้างขวาให้ก่อน
อืม ผ่าก่อนครับอืม
เขาบอกว่าข้างซ้ายก็ต้องรีบผ่าไม่งั้นกระดูกจะเน่า
ครับ
เพราะว่ามันมันยุบหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
ยุบไปสองเซน
อ๋อ อา ๆ ครับ แล้วพอผ่าข้างขวาใช่ไหม
ค่ะ
ผ่าเสร็จแล้วอาการเป็นยังไง
ก็ มันก็ค่อยๆฟื้นตัวนะคะแต่จริงๆเนี่ยนอนอยู่โรงพยาบาลเจ็ดคืน
ครับ
ออกกลับบ้านพี่สาวก็แอบซื้อชุดฟื้นฟูกระดูกเนี่ยให้ทาน
อืมตัวนี้คู่นี้
ค่ะ
อือฮึ
โดยที่โดยส่วนตัวไม่เชื่อในเรื่องของสารอาหารหรืออาหารเสริม
ครับ อา อืม
แต่พี่สาวซื้อมาแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วอะค่ะ
อ๋อ เพราะผ่าตัดก็มา ผ่ามาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เลยทาน
อือฮึ
ทานได้ได้สองสามวันน่ะ แผลรอยแดงๆรอบรอบรอบแผลที่ผ่าค่ะ
แผลผ่าตัดอะ อืม
มันมันหายแดง
อืม
ก็เลยอ่ะกินต่อ
อา
กินไปได้ประมาณสิบห้าวัน
ครับ
ก็อาการปวดน่ะมันเบาลงไปมากเบาลงไปชนิดที่แบบว่า ไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดอีกอะค่ะ
อืม
ก็คือปวดอยู่แต่ว่าปวดในระดับที่ที่เราทนได้
ทนได้ อา
แล้วเราก็ไม่อยากจะกินยาปฏิชีวนะอีกแล้ว
อืม ครับ เพราะเราเห็นโทษของมันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ หลังจากนั้นเนี่ยคือ แล้วไอ้ข้างซ้ายที่มันยัง ยังเหลืออยู่เนี่ย ก่อนกินเนี่ยคือมันปวดมากไหม?
ปวดมากค่ะ
ก่อนที่จะทานตัวเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือปวดมาก ๆ เลย
ปวดมาก
ปวดชาด้วย
ค่ะ
อ๋อ ล แล้วพอกินไปเสร็จปุ๊บ ก็อย่างที่พี่บอกประมาณ สิบ กว่าวัน มันเริ่มเบาลงเหรอครับ?
ค่ะ
แล้วก่อน ก่อนหน้านี้เวลาพี่เดินเห็นบอกว่าต้องใช้ตัวช่วย
ใช้ไม้เท้าทั้งสองข้างค่ะ
อันนี้ใช้ไม้เท้า สอง ข้างนี่คือใช้ตั้งแต่ก่อนจะผ่าแล้วหรือว่าหลังผ่า?
ใช้หลังผ่าค่ะ
หลังผ่า
ก่อนผ่าเนี่ยไม่ได้ใช้แต่เหมือนก็ต้องมีคนพยุง
อืม
ค่ะ
ก็คือเดินด้วยตัวเองอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม พอพี่ผ่าเสร็จปุ๊บประมาณแค่ สอง วันพี่ก็กินเลยเหรอ กินชุดนี้เลย
ใช่ค่ะ หลังจากออกจากโรงพยาบาลนะคะ
อือฮึ
ก็ก็นับได้ประมาณสักเก้าวัน
เก้า วัน
ค่ะ
โอเค อะ หลังจากที่คุณหมอบอกว่า เดี๋ยวข้างซ้ายเนี่ยก็ต้องผ่าเหมือนกันนะ เราต้องรีบผ่าด้วยไม่งั้นเดี๋ยวกระดูกจะเน่า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้พอพี่ พี่ตุ๊เนาะ
ค่ะ
ทานตัวนี้มาแล้วเนี่ย หลังจากที่ทานอะมันเป็นยังไง?
ก็ทานต่อไปได้ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ก็เริ่มเดิน
อืม
เดินได้ มันยังปวดแต่มันไม่ทรมานถึงขนาดที่ที่แบบเดินไม่ได้
อือฮึ
ก็คือเริ่มเดินได้ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ ก็ก็เลยทานมาเรื่อย
อือฮึ เดินได้เอง
ๆ เดินได้เองค่ะ
ใช้ไม้เท้าไหม?
เอ่อ จริงๆเดินได้เองในระยะหนึ่ง
อือฮึ
แต่ว่าที่ใช้ไม้เท้าช่วยก็คือช่วยช่วยพยุง
อือฮึ
เอ่อข้างที่ยังไม่ผ่า
อือฮึ
เพราะว่าพอเรากินแล้วเรารู้สึกมันดีขึ้น คือถ้าเราได้ช่วยพยุงด้วยเงี้ย เท่ากับว่าเราไม่ไปซ้ำ
อือฮึ
ก็คือให้มันดีขึ้นดีขึ้น
อาก็ไม่อยากจะไปให้มันกดทับบริเวณนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดย โดยที่พี่ทานมาทั้งหมดประมาณที่รู้สึกว่ามันชัดเจนเลยเนี่ย ประมาณทานไปกี่ชุดครับ ที่รู้สึกว่าอาการเราแบบดีมากเลยอะไร
ทานสองชุดค่ะ
สอง ชุด
ค่ะ
อาการที่หลังจากทานไป สอง ชุดแล้วเป็นยังไงครับ?
ก็ตอนแรกเนี่ยเดิน เดินเอียง
อืม
เพราะว่ากระดูกยุบไปสองเซน
อืม
ทั้งสองข้าง
แปลว่าขาเราเริ่มไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากันค่ะ
อะฮะ
สองเซน เดินเอียง
อืม
เดินแบบเอียง เอียง
อืม
แต่พอเดือนที่สองที่ที่ที่ทาน
ครับ
ตัวนี้ไปอ่ะ อาการเดินเอียงมันมันลดลงเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
คือมันเหมือนกับขาเราเท่ากัน
อะฮะ แล้วเคยไปเอกซเรย์ดูไหมว่ามันเท่ากันหรือยัง หรือกระดูกมันเป็นยังไง
คือ หลังผ่าตัดเดือนครึ่งอะค่ะ ก็คือเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
คุณหมอนัดไปเอ็กซเรย์ จากที่คุณหมอบอกว่าข้างซ้ายต้องรีบผ่า
อืมๆ
พอไปเอ็กซเรย์คุณหมอบอกว่ายังไม่ต้องผ่า ให้รอดูไปก่อน
อืม อืม แต่โดยเราก็ไม่ได้บอกนะว่าเรากินตัวนี้
ไม่ได้บอกค่ะ
อา คือหลังจากที่ต้องรีบผ่า แต่ตอนนี้คือสามารถเลือกได้ว่ายังไม่ต้องผ่าก็ได้
ค่ะ
ตอนนี้ทานมาแล้วกี่ชุดแล้วครับ
ตอนนี้ทานมาเริ่มชุดที่สี่แล้วค่ะ
เริ่มชุดที่สี่แล้ว
ค่ะ
พี่ว่ามันดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม ถือว่าพอใจไหม
พอใจเพราะว่าเราเป็นหนัก
อือฮึ
เคสผ่าก็ไม่ใช่ว่าคุณหมอกระดูกทุกคนจะผ่าได้
อา
จะต้องเป็นระดับอาจารย์หมอ
อืม
ที่แบบเป็นเคสใหญ่อะค่ะเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนทั้งเบ้าแล้วก็เปลี่ยนทั้งข้อต่อ
อะฮะ อื
คือคือเป็นเคสที่ค่อนข้างหนักแล้วอะค่ะ
ม ครับ
ถ้า ถ้า ถ้าเป็นยังไม่เยอะ มันก็อาจจะดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้แต่ด้วยความที่มันยุบไปสองเซนน่ะ
อา ๆ ๆ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วก็เลยแบบใช้เวลา แต่สำหรับพี่คิดว่า สี่ เดือนดีขึ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะ สำหรับพี่ถือว่าดีแล้ว
ค่ะ
อืม อันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งที่น่าจะไม่ค่อยได้เจอบ่อย ก็คือเป็นเคสที่ไม่ได้เป็นที่กระดูกเอว ไม่ได้เป็นที่กระดูกหมอนรองกระดูกเอว
ค่ะ
แต่เป็นที่แบบข้อต่อสะกระดูกสะโพกเสื่อม
ค่ะ
แล้วยุบตัวลงมา สอง เซน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาการผ่าตัดมันจะยากขึ้นนะครับ
ใช่
แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
นะครับ ที่ทำให้เราหายช้านะครับ โอเค คราวนี้อยากให้พี่ตู้บอกหน่อยว่าวันนี้เป็นหน้าม้าให้กับแบรนด์ผมหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ ทานจริงค่ะ
ทำจริงใช่ไหมฮะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาเจอจะบอกว่าอย่าไปเชื่อเลยขายของตามอินเทอร์เน็ตนู่นนั่นนี่ก็โดนจ้างมาทั้งนั้นแหละอะไรเงี้ย
ค่ะ
confirm ไหมว่าเราไม่ได้โดนจ้างมานะ
ไม่ได้โดนจ้างค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่
ไม่ได้โดนจ้างมานะ
ไม่เชื่อเรื่อง
อืม
เรื่องสารอาหารหรือว่าอาหารเสริม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจ้างไม่ได้
อืม
เพราะว่าจ้างให้กินก็กินไม่ได้ด้วยถ้าไม่ป่วยจริง
อืม อ่า
นี่ที่ทานเพราะว่าเป็นจริงมันไม่ไหวแล้ว มันไม่มีทางเลือกก็เลยลองเปิดใจทานดู
มันสุดๆแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับ คราวนี้สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ หากยังสงสัยนะครับ หรือว่ายังไม่มั่นใจเนี่ย สามารถทักเข้ามาปรึกษาได้ก่อน นะครับยังไม่ต้องตัดสินใจว่าจะต้องซื้อไปกินหรือไม่กิน ตัดสินใจเนี่ยคือลองโทรเข้ามาปรึกษาตามเบอร์ที่เราขึ้นให้ เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับที่มีประสบการณ์ในการดูแลนะครับ ให้คำปรึกษาก่อนที่ท่านจะตัดสินใจ เพราะเราจะต้องสอบถามถึงโรคประจำตัวหรืออะไรต่างๆนานาด้วย ถ้าคุณให้ข้อมูลดีนะครับ โอกาสที่เราจะทำการฟื้นฟูเนี่ยมันก็จะดีขึ้นตามลำดับครับทักเข้ามาได้เลยครับ